ช่อง SGOT LAND ที่ไม่ใช่สกอตแลนด์ ชอบ Backroom Dreamcore Liminal Space Westcore ชอบอัดเกม รีวิวท่องเที่ยว รีวิวกิน และอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ช่อง SGOT LAND ที่ไม่ใช่สกอตแลนด์
เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย โอ้โห ดูข้างๆเอาสิทุกคน เป็นบ้านเรือนไทยในสมัยอยุธยา หรือสมัยใด มีฮอดเจดีย์พ่อมาทุกคน เบิกง่ายๆเลยว่าเป็น map ของประเทศไทยแน่นอนครับ ซึ่งใน map นี้ครับมีชื่อว่านางรำครับทุกคน ซึ่งผมได้ไปเกริ่นเบิงเนื้อเรื่องคร่าวๆเกี่ยวกับแบบนี้มานะทุกคนนะ เขาบอกว่านางรำคือแฟนเฮาคือคนที่เฮาฮักได้ตายจากไป อันนี้ผิดหรือถูกจังไดก็ต้องขออภัยนะทุกคนนะ แล้วเขาก็บอกอีกว่า ถึงคุณจะไม่เชื่อเรื่องผี แต่ถ้าคนที่คุณรักตายจากไป ถ้าคุณเห็นเขาคุณจะเชื่อเลยว่าผีมีจริงพะนะ โอ้โห ใครอ่ะ พวกเราเองอ่ะ ไม่ต้องตกใจไปเลยนะคะ จริงค่ะ หน้าตาแกน่ะน่ากลัวกว่าผีอีกค่ะ แรงบูลลี่มาก แล้วเขาจะต้องเข้าไปในวัดนี่ตีเฮ้ยบ่แม่นวัดเป็นบ้านเรือนไทยอ่ะ ไอ้เชี่ยโคตรร้อนเลยอ่ะทุกคน มันมืดมาก เปิดไฟฉายสิ เปิดได้ไหมโอ้ยเปิดไม่ได้แฮะ ทุกคนมีหม่องแลนพร้อมอ่ะ มันสามารถแลนได้พร้อม โอ้โห ถ้าวิ่งขนาดนี้ ผมคิดว่าต้องมีตัวเอียงมาไล่เฮาแท้ๆต้องมีผีมาไล่เฮาแท้ๆครับผม อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเจดีย์ของนางรำคนที่ตายจากโลกนี้ไปแล้วนะทุกคนนะ เป็นการแบบเหมือนเอากระดูกนางรำมาไว้ในนี่แท้แน่นอนนะทุกคน โอ้โห มีต้นไม้แห้งม่อม สถานที่ดูเหมือนจะดีมคออยู่นะ แต่ว่าหันมาทางนี้เนี่ยสิ โอ้โห บ้านเรือนไทยทุกคนที่สังเกตว่ามันสิยกใต้ถุนสูงมากเลยนะทุกคนนะ ว้าว มันน่ากลัวอยู่นะเนี่ย โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเขาสิฟ้าวขึ้นไปทั้งบ้าน ว่าแต่ขึ้นไปหยังเพื่อหยังก่อนสันเด้แล้วคนเราเนี่ยยืนอยู่นั่นเพื่ออิหยังนี่ มันคือผู้ใดกันแน่ เกเบรียล ฟิส ซูซี่ เจเรมี่ คลาสซิดี้ เหมือนสิเป็นหุ่นจำลองซื่อๆนะทุกคนนะ โอ้โห ทุกคนเบิ่งกำแพงดีๆ เชี่ย กำแพงโคตรเก่าเลย สรุปมันเป็นวัดหรือมันเป็นบ้านไผกันแน่ ทุกคนโคตรกว้างเอาจริง เราภาคนี้มันคืออย่างอ่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปถึงบ้านเดี๋ยวผมสำรวจก่อนเลยละกัน ทุกคนมีต้นไม้ด้วย อย่าว่าพ่อเปรตด้วยทุกคนเด้อเอาจริง ผีไทยต้องมาพร้อมกับเปรตหรือไม่ก็กระสือนะฮะทุกคน โอเค รู้สึกว่าข้างล่างมันอาจจะมีอย่างครับ ว้าว ทุกคนเบิ่งเสาบ้าน ผมคิดเลยว่าเสาบ้านนี่ต้องเฮ็ดมาจากต้นตะเคียนแท้แน่นอนนะ เราจะเหี้ยวขึ้นไปกันเทิงเนี่ยนะนั่นมันอะไรอ่ะ รูปอะไรอ่ะ มันจะเป็นรูปอีหยังบ้าง อะไร อะไร ตกใจ จะบ้า ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต เปิดประตู เปิด จืด โอ้โห เปิดยากมากเลย โอ้โห เปิดเข้ามาเห็นโลงศพเลย นี่พี่ อ๋อ พอดีนะเมื่อวานน่ะนางรำแฟนแกใช่ไหมชื่อแก้วน่ะนะแมน พอดีแฟนแกน่ะรำไปรำมาอยู่ๆก็วูบนะ อ๋อครับ ผมก็ได้ยินข่าวมาแล้วแหละ ผมก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากนะ เออ แต่ว่าจะเฮ็ดจั่งใดคนเฮาเกิดมาก็ต้องตายแม่นบ่ล่ะ เนี่ย ผมก็มาสิมาหาอั่นแฟนผมนี่แหละ เออ แฟน คือแบบว่าเฮามาดีเด้อเฮาสิมาบอกให้เธอไปสู่สุคติเด้อ ขออนุญาต และตอนนี้ครับเฮาเข้ามาสู่หน้างานของแฟนเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ แฟนเฮาเป็นนางรำเก่าได้รับเชิญไปรำเอ่ออยู่ที่การจังหวัดนะทุกคนนะ ที่ว่าการอำเภอนะฮะ เป็นงานอย่างบางอย่างนี่แหละเออ แต่จู่ๆแฟนเฮาก็เกิดเป็นลมแล้วก็เสียชีวิตขึ้นมานะ และตอนนี้ครับ ก็ได้อยู่มาจัดในวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งบ่สามารถที่จะบอกชื่อวัดได้ ซึ่งตอนนี้ครับ ทุกคนในงานกลับกันไปแล้วครับผม และตอนนี้ครับเราต้องทำการสำรวจอหย่างบางอย่าง เฮ้ยนี่มันอะไรอะ What the hell อะไรเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นทางธูปนะทุกคนนะ โอ้โห มันมืดมากแกมันมืดมาก บรรยากาศชวนหลอนสุดๆ โอ้โหแหลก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 เฮ้ยทุกคน ผมบ่กล้าที่จะเข้าไปใกล้มองบริเวณโลงศพเลยอะเอาจริงแม่ง ผู้ใดเป็นคนออกแบบแมปนี้ว่าโคตรน่ากลัว แล้วก็แหลกด้วยนิดหน่อย ระวังระวัง อันนี้คืออะไรอะแอบในตู้เหรอ มันคืออะไรอะอ๋อ เป็นแผนที่ อ่า ตอนนี้ว่าเขายึดจุดใดจุดใดนะทุกคนนะ ประมาณนี้บ่โอเค เก็บไปก่อนเลย ซึ่งตอนนี้เขาจะมาทำการสำรวจก่อนแล้วละกัน ตอนนี้ครับ ผมทำการเพิ่มแสงขึ้นสูงสุดแล้วนะทุกคนนะ ลาลาลาขออนุญาตนะครับ ผมเกรงมากเลยนะฮะเล่นเกมนี้นะฮะ แล้วใครมันมายืนอยู่นั่นน่ะเฮ้ย ตัวไรอะตัวไรอะเรานี่ ตัวไร เฮ้ย หายไปแล้ว โอ้ทุกคนบ่กล้าเล่นน่ากลัวนั่นไฟอะไรล่ะเนี่ยดูตรงเนี้ยแล้วนั่นมันคือหยังอะทุกคนกระดาษ เฮ้ยทุกคนรู้สึกว่าจะเป็นเวทีนะทุกคนนะ เฮ้ย ทุกคนเคยเห็นการละเล่นเอ่อหนังตะลุงของภาคใต้บ่นี่ล่ะ ตรงนี้เลย แล้วนี่รู้สึกว่ามันจะเป็นเอกสารในอย่างบางอย่างนะทุกคนนะ ว้าว เป็นเศษขยะ สรุปเป็นงานศพหรือมันงานอีหยังนี่ แฟนเขาก็ได้มาอยู่ในจุดบริเวณนั้นสิ อันนี้ก็บ่รู้กันเพราะว่าแมปเนี่ย เท่าที่เบิ่งคร่าวๆ คนที่ตายไปเนี่ยคือคนที่เฮาฮักที่สุดครับทุกคนก็คงสิหนีบ่พ้นแฟนเฮาแท้ๆคิดว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเฮาไปสำรวจฝั่งนี้กันเลยแล้วกัน ฝั่งนี้ครับ ขึ้นมาแล้วบ่เห็นว่าสิมีพระสงฆ์สักรูปที่สินั่งสิมานั่งสวดศพบ่มีเลยนะทุกคนนะ อันนี้น่าจะเป็นด้านหลังบ่โอ้โห เชี่ยแล้วเราต้องเข้าไปข้างในเนี่ยนะ ไม่เอาละกลัวทุกคน อันนี้ ตู้หรือเปล่าโอ้ประแมนฟังนี่ครับรู้สึกว่าจะเป็นหมองศาลาพักศพนะทุกคนนะ โอ้ my god แล้วนี่คืออะไรอะ เครื่องเส้นเหรอ ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆมีโตเอลี่วะดิ หามีอย่างโผล่พี่เวมาอุ้ยทุกคนทุกคนทุกคน อะไรอะ คืออะไรอะ สรุปไฟสายเราเปิดไปเนี่ยทุกคนเราจริงไม่สว่างเลยนะฮะทุกคนมืด มืดมาก มืดอีหลีทุกคนเอาจริง อ๋อเดี๋ยวลิ้นชักอ่า เขาสามารถเบิ่งในลิ้นชักได้ รู้สึกว่าจะบักนะทุกคนนะเอาจริง <laughs> โอเคหลังจากเข้าสำรวจบ่องชานบริเวณใจกลางอองของอันนี้แล้วครับทุกคนเขาจะพาทุกคนมาสำรวจอยู่บริเวณใกล้ๆโลงศพ มาพร้อมจำสแกนไปพร้อมกันขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับโอ้โลงศพโคตรเก่าเชี่ยดูสิ มีความเป็นแบบเครอะด้วยนะฮะขออนุญาตนะครับ เข้าไปใกล้มีอะไรไหมเนี่ย โอ้โหทุกคนรายละเอียดแม่งโคตรสมจริงอะ มีแบบเอ่อเทวดงเทวดาติดน้ำโลงศพนะทุกคนนั่นแหละก็มีแสงไฟระยิบระยับแต่เพิ่มความร้อนมากคือโลงเก่ามากๆอุ้ยทุกคนอย่าว่ามันโผล่มาเด้อขอร้อง ผมย่านแต่ว่าเขาเข้าไปใกล้แล้วลมมันกิ่งพึบลงมาอย่างแม่ ขออนุญาตนะครับเข้าไปใกล้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรนะฮะทุกคนนะอ่าโล่งปลอดภัย โอเคเขาจะเข้าไปอีกด้านหนึ่งของบริเวณนี้ครับทุกคน แต่สิ่งสำคัญคือเขาอย่าฝ่าใส่สปีดความเร็วบ่งั้นแล้วก็ความเร็วเบิดนี่ซวยชิบหาย ทุกคนผมว่าบ่แม่นน่าจะเป็นเป็นบ้านเรือนไทยนะมันเป็นบ้านคนไปเลยอะทุกคน แต่นี่คืออะไรอะเขาของเครื่องใช้ ตัวอะไรเนี่ยแอบได้ไหม ไม่ได้นะฮะ โอ้โหทุกคนมีรูปภาพผม เชี่ยเชี่ยของนี้โคตรร้อนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปสำรวจกัน เออขออนุญาตนะครับพี่ อุ้ยมันน่ากลัวมากนะ อะไรอะอะไรตรงนั้นอะ อุ้ยอุ้ยทุกคนเล่นไปผมขนคิ้วลุกไปผมบริพิตีนะคอมเมนต์ว่าผมอัดเกมไปเห็นหนานะบอกเลยไหมช็อตห้าแท้แน่นอนอันนี้คือผมคิดว่าต้องใช้เวลาในการอัดโดนมากๆคันแม่นว่าตัดต่อนี่บอกเลยว่าเมมเต็มหน้าทุกคน เลยไม่ได้อัดเกมแบบเห็นหน้าให้ทุกคนได้เห็นแต่ว่าแค่ได้ยินเสียงก็น่าจะร้อนแล้วล่ะ <laughs> น่าจะห้าแล้วล่ะนะตอนนี้ เอ๊ะรู้สึกว่าตรงนี้นะทุกคนนะ อันนี้อะไรอะไฟฉายเปิดได้ดูสิไฟฉายมันไม่แบบมันไม่มันไม่มีปฏิกิริยาเลยนะครับไฟฉายของเรา เอ้ยใต้ใต้ตัวอะไรตัวอะไร <laughs> มันมาแล้วฉันเจอมันแล้วนี่มันมนุษย์นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโครงกระดูกทุกคนวิญญาณโครงกระดูกบายโน่นแล้วอืม แล้วนั่นมันอะไรอ่ะทุกคนเหมือนเหมือนพิธีกรรมอย่างบางอย่างอุ้ยทุกคนทุกคนมีหดโครงกระดูกตั้งเยอะตั้งแยะ อันนี้บ่รู้ว่าซูนมันได้บ่เฮ้ยทุกคนรู้สึกว่ามันจะเป็นโอ้โหเจดีย์แล้วก็มีสายสิญจน์พันไปพันมา มันเป็นพิธีกรรมบางอย่างทุกคนอ่ะใครเป็นบ้ามันจะทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยมีโลงศพไม่พอจะมีอันนี้อีกนะฮะทุกคน บริเวณภายในกับไปเห็นสีมีอย่างเลยนะทุกคนนะ What โอ้โหนี่มันห้องอย่างกันแน่นี่ซับซ้อนมนซ้อนเงื่อนมากเลยอ่ะเขาวงกตหรืออะไรเนี่ย backroom อย่าว่า backroom นะ เฮ้ยทุกคนมันเป็นห้องพิธีกรรมเฮ็ดไสยศาสตร์ทุกคน โอ้ my god จะให้เราทำอะไรอ่ะ เอ้ยไม่ได้มันบอกให้เปิดอะไรเดี๋ยวนะ ต้องมีเชือกตัดหรือเปล่าทุกคนเอาจริงไม่ได้แฮะ เอ เหมือนสิเป็นแบบว่ามีหมอผีมากักขังดวงวิญญาณนางรำไว้ในไหนี่หรือเปล่า แล้วนี่ก็คืองานศพของเอ่อคนที่เป็นนางรำหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้ผมก็บ่แน่ใจแต่ว่าเฮาบ่ทันสามารถที่จะเปิดได้คันว่าเป็นไสยศาสตร์แล้วมีพระมาเพื่ออีหยังเอามันขัดกันกับหลักไสยศาสตร์มากเลยนะทุกคนนะ เออจะบ้า ตรงนี้มันยังมีอีกเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย ไฟฉายปฏิกิริยาหน่อยไฟฉาย มันมืดฉันมองไม่เห็น คนเอาจริงไฟฉายก็บ่ได้ใช้ประโยชน์อีหยังเลยเอาจริง อะไรอ่ะ โอ้ยทุกคนทุกคนมีอันนี้พ่อม นี่มันชฎาเอ้ยชฎา โอ้โหทุกคนเริ่มเข้าใกล้ความร้อนมากขึ้นเรื่อยๆอืม โอเคเดี๋ยวเราจะไปฟังนี่กัน ฟังนี่มันเอียงวะมันไฟฉายมันก็อือทุกคนเอาจริงเฮ้ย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 ใครอะ ใครอะโอ้โหทุกคนโคตรร้อนเนี่ย เชี่ย ฝั่งนี้โอ้ นางรำเต็มเลย เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าสวัสดี SGOT LAND กล้ามากนักนะที่เข้ามาในบ้านของฉันน่ะนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันเคยเป็นนางรำมาก่อนก็จริงแต่ฉันก็ ก็อะไรอ่ะแต่ก่อนเราก็เคยรักกันไม่ใช่เหรอขออนุญาตนะครับโอ้โหทุกคนนางรำโคตรร้อนอ่ะเชี่ยแต่ว่าเรื่องสดาเรื่องเครื่องแต่งกายของนางรำครับทุกคนหายาใส่เล่นเด็ดขาดเลยนะทุกคนนะเพราะว่าของพวกเนี่ยมันมีครูเออแล้วแต่ความเชื่อนะฮะส่วนตัวผมก็เฉยๆนะ โอเค โอ้ยทุกคนเสียวมากเลยตรงนี้ โอ้โหทุกคนรายละเอียดมากโคตรสมจริง ไปยังไงวะโอ้โหทางแคบมากแก ทางแคบมาก ขออนุญาตนะครับจ้าเจอเจียวดูจ้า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  โอ้โหทางตันกูจะบ้า ทางตันเหรอโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหมันออกมาทางนี้อยู่เฮ้ยกูโล่งอกกูจะไปเข้าไปตรงนี้เลย เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว ไปยังไงต่อไม่อยู่แล้วกูไปแล้วตอนนี้กูไม่อยู่แล้วตรงนี้ไปไม่ได้รู้เลย ไปไปไปออกไปข้างนอกด่วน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 จืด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 โอเคอย่างหน่อยห้องก็รู้เลยว่าบริเวณนี้ไปบ่ได้ครับผม ต้องกลับไปทางเก่า ไปบ่ ก็ไปได้นะแต่ว่ามันคือห้องเป็นเหมือนมืดๆนะทุกคนนะจริง เอออ๋อมันมีแผนที่อยู่นี่ดิ มันเป็นเหมือนห้องเชื่อมเชื่อมต่อกันเลยอะทุกคนน่ะเอาจริง บางห้องก็อาจจะเชื่อมต่อไปพูน อันนี้ก็ทางเก่านะเฮ้ย ไม่เอาไม่เอาละผมไม่ไปทางนี้ละ ผมรู้เลยว่าเส้นทางนี้เขาจะไปเชื่อมต่อใส่ ห้องนางรำที่เขาเคยผ่านมาฉะนั้นเขาต้องออกไปจากบริเวณนี้ก่อน นี่ห้องพระครับผมอ่า มาตรงพระพุทธรูปก็จะใจอุ่นนิดหน่อย แล้วห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ มันมองไม่เห็นเลยมืดมากแก เอ้ยนี่ไงอะไรอ่ะ ฮีเด้ฮีเด้ฮีเด้กุญแจเอาไปใส่อีหยังอ่ะ คาคอปลั๊กคีเหรอ อ๋อมันเหมือนจะให้ไปเปิดอีหยังบางอย่างนะนี่เด้เด้กุญแจห้องนี้บ่ ห้องนี้บ่ อัปสรารูมอ๋อห้องอัปสรา รู้สึกว่ามันไม่ได้แค่ให้ห้องสำรวจธรรมดามันมีเงื่อนงำให้เราเอากุญแจไปเสียบในห้องนั่นห้องนี้นะทุกคนนะ ต้องขอเรียนแจ้งหน่อยสิครับผมก็บ่ค่อยถนัดเกี่ยวกับเอ่อการแบบเปิดประตูไปห้องนั้นห้องนี้จักหน่อยนะคันผมเล่นผิดผิดพลาดจังไดก็ต้องขออภัยนำครับเพราะว่าการตอบสนองของ <laughs> ไฟฉายเราเนี่ยค่อนข้างที่จะอืดมากๆห้องที่เขาได้มาคือห้องเอ่อ คอคอแลบ ลักเหรออะไรอ่ะมันอ่านว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้นะฮะแต่ที่แน่นี่น่าจะห้องนี้นะทุกคน Interact ไม่ใช่ห้องนี้เหรอ ไม่ใช่แฮะ ห้องนี้ไม่ใช่เอ้ยแต่ว่ามันเปิดได้นะแก เฮ้ยเอาจริงเปิดได้เลิศ เออกูจะเข้าไปยังไงดี ตรงมุมนี้มันน่าจับสเกะมาก ขออนุญาตนะครับผมตัวยวงห่างก่อน ว่าจังหวะว่ามุมนี้มันจีจำจะแก่เขาอ่ะเอาจริงขออนุญาตนะครับ มีอะไร ทางก็ ชวนจำสแกมาก ตัวอยู่ห่าง เฮ้ยอะไรอ่ะทุกคนนี่ยังนั่นน่ะ อุ้ยเสียงหลอนมากอ่ะวิทยุหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนปิดปิดยังไงวะเนี่ย อุ้ยทุกคนเอาจริงหลอนอยู่นะทุกคนนะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เขาวิ่งอะไรวะคืออะไรวะไม่รู้เก็บมาก่อนแก มันจะเป็นถุงเงินหรือเปล่าอ่ะ ใช่นะฮะ ทุกคนห้องนี้มันมีอย่างวะมีแต่มีดอ่ะอีน่ากลัว กลัวอยู่นะ ทุกคนภายในบ้านครับบ่เห็นว่าสิมีหยังเกิดขึ้นเลย มีแต่เศษซากปรักหักพังเต็มหมดเลยอะทุกคน แล้วก็มีโลงศพตั้งเดียวๆ มันชวนหลอนนะเอาจริง ห้องนี้บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยครับผม อ่า มันอาจจะมีหยังนะ โอเค ตอนนี้ผมต้องการหาห้องเอ่อที่มีคำว่าเคปลับพลักอะไรเนี่ย <laughs> อ่านก็ไม่ค่อยจะออกนะฮะทุกคน ออกทางเก่าเอาต้องออกทางเก่าครับผม ขออนุญาต เอ้ย เพื่อปิดเพื่ออะไรเนี่ย เปิดสิครับ เปิดสิครับ รออะไร อ่า ออกมาได้แล้วครับผม เย่ ผมบ่ย่านหยังเด้ ผมย่านแต่หม่องโลงศพนี่ล่ะแม่ง เชี่ย มัน มันเป็นภาพแบบสีที่มันแบบขาวๆตัดกับดำๆอ่ะ มันเลยเห็นให้รู้สึกแบบลายตา มีความแบบน่ากลัวไปในตู้ไปเลยอ่ะทุกคน ทุกคนสังเกตบ่เวลาแบบแถวภาคอีสานบ่ว่าสิภาคใดก็แล้วแต่โลงศพมันสิเป็นโลงสีขาวๆแม่นบ่อ่า โลงบ่ว่าสิเป็นโลงข้างนอกหรือโลงข้างใน ส่วนหลายโลงข้างนอกมันสิเป็นโลงแบบโลงเย็นนะ มันสิเป็นสีทองๆสีงามๆอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าโลงข้างในอ่ะ โลงเปล่าๆอ่ะ สีขาวๆอ่ะ มันสิคันไผเฮ็ดแบบตัดกันกับสีขาว มันสิเป็นลวดลายที่แบบแปลกประหลาดมาก มันสิชวนเลยแบบรู้สึกแบบน่ากลัวไปในโตไปเลยอ่ะ น่ากลัวอยู่นะ อย่าว่าจะต้องกลับไปทางเก่าอ่ะ งั้นก็สปีดเลยแล้วกัน มันมีหลายห้องอยู่นะทุกคนนะ เอาจริง อันนี้ก็น่าจะเป็นแมปฝีมือคนไทยแท้ๆนะทุกคนนะ นี่ห้องนี้แท้ครับผม เอ่อบ่เห็นสิมีหยังเลยนะ ตรงนี้นะ ไฟฉายได้โปรดทำงานตรงที่เป็นมืดด้วยทำไมมันหืม ผมกลัวนะเนี่ยไม่ได้กลัวเล่นๆนะเนี่ย สิมุ่งหน้าไปข้างหน้าครับ มันเป็นห้องที่แบบเหมือนเชื่อมต่อกันไปเลยอะทุกคน เราสิไปยังไง ฉันก็ไปห้องนี้แล้วกัน อันนี้ก็ไปบ่ได้ทางตัน เหลือห้องสุดท้ายแล้วปะ นี่นี่เดนี่เดนี่เดห้องอีหยังนี่ นี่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 ตรงกับกุญแจนี่เลย โอ้โห เปิดเข้ามาแล้วครับ อะไรนะ โอ้ยทุกคนทุกคนทุกคน เป็นรูปป้ายงานศพไอ้ไอ้เหี้ยตกใจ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 ไอ้หัวกะโหลกบ้าไอ้สัตว์เหี้ย อืมทุกคนกลัวมาก แล้วนี่อะไรอ่ะ เงาอะไรอ่ะ แกเลือดเหรอ ทุกคนน่ากลัวนะ ห้องนี้นะไม่เห็นมีอะไรเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคน ไฟฉายก็เริ่มฮีลงฮีลง เออ จะบ้าไม่อยู่แล้วออกไปดีกว่า ห้องนี้บ่เห็นมีอย่างเลยอ่ะทุกคน เฮ้ยดีดีอะไรอ่ะแฉลงเหรอกุญแจยังไง ห้องอัปสราแน่ๆใช่ไหมขนาดพันลักอ๋อก็ห้องเก่านี่แหละ แต่ว่ามันเดี๋ยวนะมันเขียนว่าคาร์ล็อกคลีเหรอ คืออะไรวะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะทุกคน ไม่รู้นะฮะหรือมันผ้าพันแผลหรือเปล่า เอาไว้น้ำก็ดีเอาละครับทุกคนมาสู่โซนห้องน้ำครับ ห้องน้ำมีอะไรโอ้โหห้องน้ำสกปรกมากแก โซนห้องน้ำก็ไม่เห็นสิมีอย่างเลยนะทุกคนนะเอาจริงไม่เห็นมีอะไร jump scare แบบมาน่ากลัวเลย อืมจะบ้า โอเคเก็บมาแล้วนี่กุญแจห้องอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นที่พันแผลนะฮะ อันนี้แค่กุญแจของห้องอันนั้นครับ โอเค อันดับแรกเข้ามาสำรวจก่อนเลย แต่ละห้องก็ไม่เห็นมีอย่างแปลกๆ ไม่เห็นมีอย่างเกิดขึ้นเลยเออก็ดีอยู่ เขาจะได้บ่ได้ขวัญผวาจนเกินไป โซนนี้ครับเป็นโซนห้องน้ำหมดเลยนะทุกคนนะเอาจริง มันเป็นบ้านหรือเป็นเป็นอีหยังกันแน่นะทุกคน ผมงงมากเลย นี่ห้องนึงครับผมเชื่อมต่อกันกับห้องไหนบ่ มันอาจจะเชื่อมเอ้ยเชื่อมกันอยู่วะ ขออนุญาตนะครับพี่ขออนุญาตนะครับ คือถ้ามันสว่างกว่านี้ผมจะพอได้อยู่ อ๋ออีดีมันเชื่อมกันนะ คือมันมืดเกินไปเขาเลยบ่เห็นหง ประมาณนี้ครับ ภายในนี่ก็บ่เห็นสิมีอย่างเลยนะมีแต่ขยะทุกคน โอ้โหให้ผมล้านหนึ่งผมก็ว่าไม่ตกใจเชี่ย ผมไม่ได้ตกใจนางรำนะผมตกใจตัวเนี่ยอ๋อจะหาจิบได้เห็นปะ เฮ้ยทุกคนจิบได้ เย้หยิบผีได้ โอเคถึงจะหยิบได้แต่ผมว่าอยากจะเต็มใจหยิบอยากจะหยิบดอกทุกคนเอาจริง โอเคมองนี้บ่น่าจะไม่หยัง เรากลับไปทางนี้ครับ มา อันนี้เป็นของเฮปปี้นะทุกคนนะ ฟัดดาวเหรอ มันต้องให้เราเปิดอะไรแน่ๆนะแต่ว่ามันยังไม่มีวิธีเอ็ดให้ให้เปิดนี่ได้ จะต้องกลับไปทางเก่าอีหลีมานี่ ทุกคน ผมกลัว ผมกลัว ไปทางเดิมนะ ทางเดิมก็ไม่เห็นจะมีอะไร ทุกคนมันมีอย่างเนี้ยนะ อ้าวผมบุกเลยแล้วกันขออนุญาตขออนุญาตเก็บชื่อแบบชื่อ เชื่อเออ ยังไงต่อยังไงต่อโอ้โหยืนเป็นบอยแบนด์ ทุกคนมีหัวโขนนุ่มหันพร้อมเที่ยหันมานี่ตกใจเลยนะ เก็บไม่ได้แฮะ เขาว่าหัวหนูบ้านที่ว่าล่ะว่าจะเป็นอย่างก็แล้วแต่ยากขึ้นไปเหยียบทั้งสี่เด็ดครับผิดคู่เอ้ย ตอนนี้คือผมผิดคู่ไปแล้วนะฮะ มีอย่างที่ต้องเก็บอีกบ่ พอน่าจะมีนะ มีไฟฉายไฟฉายเดียวมันช่างแบบ ร้อนๆซะเหลือเกิน โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ย หัวรูปอะไรอะ แปลกประหลาดมากอะจริง กล่องอะไรเก็บไม่ได้ฮะทุกคนนะ โอเคครับก็สิประมาณส่ำนี้นะ ผมก็บ่รู้ว่าหลักการเล่นมันให้เฮาเฮ็ดอิหยังกันแน่ เพราะว่ามันมีหม้อตั้งไว้อย่างกลางห้องเลยอะเหมือนเป็นพิธีแบบไสยศาสตร์โบราณนะทุกคนนะแบบพวกเล่นของมนต์ดำอิหยังประมาณนี้นะ ผมก็บ่รู้ว่าเฮาต้องปลดปล่อยวิญญาณนางรำหรืออิหยังวะบ่รู้กัน เพราะว่าหน้าแบบมันเขียนว่า อ่า ถ้าคนที่คุณรักตายจากไป คุณจะเชื่อไหมอะไรประมาณนี้นะทุกคน เนื้อเรื่องหลักๆนี่คันไผอยากเบิ่งก็ลองไป search เบิ่งนะ map ผีนางรำ map Roblox ของไทย ก็สิประมาณนี้ครับ เห็นน่ากลัวน่ากลัวสิผมคิดว่าสิมี jump scare บอกเลยว่าบ่มีครับผม เออ เล่นสบายๆแต่มันทำให้เราน่ากลัวเฉยๆนะฮะทุกคน เอาเป็นว่าผมฟ้าวออกไปจากบริเวณนี้กันดีกว่า มันชักจะร้อนๆแปลกๆอุ้ยครั้งนี้ผมขอสำรวจก่อนเลยละกัน แต่ว่าอาจจะบ่ได้มาเล่นให้ผ่านหรือนั่นหรือนี่นะทุกคนนะ โอเค รีบออกไปเลยนะฮะทุกคน ว้าว เฮ้ยทุกคนห้องนี้ห้องอะไรอ่ะเป็นบ่เป็นห้องบ่ interact อีกแล้ว What เฮ้ยทุกคนเส้นทางใหม่ เฮ้ยเฮ้ยชั้นสองเหรอ เออเลิศชั้นสองผมว่ามันต้องมีแน่ มีแน่ มีแน่แน่ ใช่ไหม ใช่ไหมโอ้โห แน่นอนมีแต่เทียนทุกคน อ๋อ ก็ชั้นเทิงนั่นละแต่ว่ามันเหมือนเป็นระเบียงข้างล่างเอ้ยมีห้องสมุดว่าอ่ะ ผมไม่เอาละผมลงไปก่อนเลย มันมันร้อนมากแก มันร้อนเอาจริง ไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่แล้วผมออกไปก่อนเลย ตอนนี้หาทางออกก่อน โอเคครับก็เป็นจะได้กันบ้างครับสำหรับ map นางรำในครั้งนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็น map ที่น่ากลัวใช้ได้เลยนะทุกคนนะเพราะว่ารายละเอียดเกมที่เขาออกแบบมาครับทุกคนที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นมา มีความเป็นไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่ามีรายละเอียดแบบเออลายไทยนะจันสีนะทุกคนนะมีความเป็นแบบไสยศาสตร์เล่นของแล้วก็มีพวกหม้อดินหม้อปั้นดินเผานะทุกคนนะแล้วก็มีโลงศพที่แบบเคลอะมากๆครับทุกคนโอ้โหน่ากลัวอยู่นะทุกคนเสียงเอฟเฟกต์บรรยากาศนี่ถือว่าใช้ได้แต่ว่าไฟฉายมีเพื่อหยังซันเด้เออส่องไปนั่นไปนี่ก็บ่สว่างจักหม้องเลยเออแล้วก็มีความเป็นแบบเหมือนเขาจะให้เราแก้ไขปริศนาอิหยังบางอย่างครับทุกคน เพราะว่าผมเห็นหม้อปั้นดินเผาเหมือนเขาจะให้เราปล่อยวิญญาณนางรำหรือเปล่าที่ถูกกักขักขังมาโดดจากหม้อผีอิหยังบางอย่างอย่างเงี้ยทุกคนนะก็ลองมาเล่นเบิ่งครับเดี๋ยวครั้งๆหน้าคันผมมีโอกาสเดี๋ยวผมสิมาลองพาขึ้นชั้นสองเบิ่งชั้นสองผมคิดว่าต้องมีหยังแท้แน่นอนตั้งแต่เล่นมาผมย้านผมย้านหม้องโซนนางรำอะมัน jump scare เราแต่ว่าเล่นไปตั้งแต่เริ่มเล่นมา บ่ทันเห็นหยังจำจากแกเลย นอกจากโตโค้งกระดูกน้อยๆเนี่ยมันไล่เฮาเออ ก็แอบแบบตกใจอยู่นิดนึงนะทุกคนนะ เอาเป็นว่าในครั้งนี้พอก่อนกันแล้วกันครับ มาสำรวจซื่อๆเนาะเออก็ย่านอยู่ครับทุกคน โอเคเป็นว่ากันไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย ไปก่อนนะ โอ้โคตรหลอนเลย ผมไม่ชอบตรงนี้มาก ดูมันมีความเป็นลายเป็นลายนะคะทุกคน หันหลังกลับลงแล้วลงจากเรือนไทยด่วน ทางลงอยู่นะเนี่ยโอ้ยลงไปก่อนนะพี่ อ้าว มาแล้วเหรอคะโอ้ยไปสำรวจแค่เนี้ย ไม่ต้องไปสำรวจหรอกค่ะ มันเปลือง เปลืองอะไรอ่ะ เปลืองถ่านไฟฉายนะคะ ขึ้นไปเห็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยมีแต่รูปภาพอะไรไม่รู้น่ากลัวมาก แต่เป็นเรือนไทยที่ใหญ่ที่สุด ก็แง่ละสิเรือนไทยเรือนนี้น่ะ มีอายุต่ำกว่าหนึ่งร้อยถึงสองร้อยปีเชียวนะ โอ้จริงสิ และเขาเอานางรำคนนั้นขึ้นไปทำพิธีศพอะไรขึ้นตรงบ้านน่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คราวหน้ารอติดตามเลย โอเคงั้นกลับ กลับครับผมกลับ โอ้ยบันได กำแพงกันร้อนมากเยี่ยเครอะเชีย